เราได้รับเกียรติครับ เพราะว่าตอนนี้ทางกัมพูชากับทางประเทศไทยก็มีการร่วมมือกันเพื่อพัฒนา ในเรื่องของภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์นะครับให้เกิดการพัฒนาร่วมกัน พอดีละครเรื่องขุนกระทิงเราถ่ายทำในลักษณะแบบหนัง แล้วก็เป็นที่นิยมที่โน่น หลัง <coughs> จากนั้นก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็เชิญ เราไปพูดคุย เชิญเราไปแลกเปลี่ยนทัศนคติ ก็ได้รับเกียรติ อันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าเขาให้เกียรติผมมากที่เชิญผมไป แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์การถ่ายทำ Special Effect ต่างๆ รวมถึง stunt รวมถึงแนวความคิดจะทำแอคชั่น ผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับผู้กำกับ ของทางกัมพูชา นะครับ ว่าจะแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ เพราะว่าจริงๆ นอกเหนือจากที่ทำละครแล้วผมยังมีบริษัท อาวุธเพื่อใช้ในการถ่ายทำด้วย เราสามารถที่จะเดินทางได้ทั่วอาเซียน ก็ผมมีโอกาสได้คุยกับพระเอกเขาด้วยนะครับ ลึกๆ พูดคุยกันเล่นๆน่ะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมมาถ่ายที่นี่ ร่วมเล่นละครไทยไหมเขายินดีนะครับ แล้วก็ มันผมมองอย่างนี้ครับ ผมมองว่าตอนนี้เราเปิดประตูอาเซียนแล้ว เราเหมือนกับ เราเปิดกำแพง แต่เรายังไม่เคยไปหากันเลย เรายังไม่เคยเข้าไปในบ้านเขาเขาไม่เคยเข้ามาในบ้านเรา ถ้าผมมีโอกาสผมได้คุยกับพระเอกท่านหนึ่งละ ถ้ามีโอกาสอาจจะ เชิญมาเล่นละครไทยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับคุยเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ยังจบไม่ค่อยลงเรื่องค่าตัว <laughs> เขาได้ดูงานของทางขุนกระทิง แล้วเขาก็ชอบนะครับ แล้วก็ หลายๆคนที่อยู่ในกัมพูชาก็ชอบ แล้วก็เรื่องของแอคชั่นมันก็เลยไปดังที่นู่นเฉยเลย ก็เดี๋ยวต้องขึ้นอยู่กับงานครับว่าเขาจะมีงานอะไรอีกหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องกลับไปอยู่แล้ว เพราะว่า ผมได้คุยกับ production ที่นู่น เพราะว่า ขุนกระทิงเราไปถ่ายที่มาเลเซีย แล้วก็เรื่องต่อไปก็ใหญ่อยู่ มันแรงผลักดันยากอะไปมาเลเซียคราวที่แล้วก็ยากนะ คราวนี้ที่เล็งไว้คร่าวๆนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เนี่ยครับจะเป็น กัมพูชา ฟิลิปปินส์มาเลเซียพม่า อันนี้ที่เท่าคุยกันอยู่ ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ว่าจะให้ไปที่ผมอยากไปหรือเปล่า ขออุบไปก่อนนะมา เอาเรื่องมือเหนือเมฆให้เสร็จก่อน เพราะว่าค่ายผมทำเองมันผมกำกับได้ทีละเรื่องครับนะครับมันก็แต่ก็ผมโชคดีที่ทางช่องเจ็ดให้โอกาสผมต่อจากขุนกระทิงเป็นมือเหนือเมฆเสร็จปุ๊บก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ทุกอย่างมันเป๊ะจริง ๆ ก่อน แล้วเดี๋ยวเอามาให้ข่าวอีกทีก็วางไว้แล้วครับคร่าวๆ แล้วก็เป็นฟอร์มใหญ่ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นบูมโหฬารด้วย อยากทำอ่ะผมรู้ว่ามันยากแต่อยากทำ เราถ่ายไปแล้วประมาณ 14 คิวครับ ก็ใช้เวลา หลายคนบ่นว่าค่ายนี้ทำนาน ก็พยายามทำให้เร็วเนาะเอาไว้ลุ้นกัน ใช่เดี๋ยวขอแบบเป๊ะๆมีหลายคนถามครับว่าทำไมต้องแหมทำเป็นอุบทำเป็นอะไรมันอยู่ในช่วงของการพูดคุยเดี๋ยวถ้าผมให้ข่าวอะไรที่มันไปแล้วแล้วเดี๋ยวมันไม่เป็นขึ้นมาใช่ไหมครับเดี๋ยวก็บอกว่าโอ้ยเวอร์คีโมก็ขอบคุณก็ดีใจครับ ที่ผมมาทำตรงนี้แล้วได้รับการตอบรับดี ทั้งในโลกโซเชียลในกระแสของสังคมในด้านอื่นๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นคำชมคำยกย่อง ฉายาอะไรต่างๆผมอายเหมือนกันนะฉายาเนี่ยคุณพี่เวอร์วังอลังการอะไรเนี่ย ผมก็เขินแต่ว่าก็จริงๆเราก็รักในการทำครับ ผมสนุกกับการทำตรงนี้